นี่ก็เป็นนั่นรถพุ่มพวงอีสานบ้านเฮานะจ้าเนาะอันนั้นพ่อใหญ่ก้านจ้ามาซื้อของ
ครับครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาอัน เอากะหล่ำสองหัว เบิ่งจ้ามีบักเขือเทศ มีกระชาย มีเห็ดเข็มทอง มีบักขามมาแตะโดนละไง มีปิ้งไก่ มีคุอย่างเลยจ้ามีปลาทู รถตลาดสดเคลื่อนที่จ้า
ไปกินไก่ลวก
มีมี มีถอน
มี มีปลาต้องโขจ้า
มี มีเกียร์ที่ออกมาซื้อจ่ายกับเขามาจะตี
เจ้ามาแล้วบ่เหิง
มีเห็ดฟาง
สี่ตีห้า
เจ้าป้าแล้วบ่เหิงยังว่าได้ไว้หน้ากลับมาคืนแล้ว
อุ้ย มีหลายมากเลยจ้าขนาดรถคันเดียวเดี๋ยวนี้
เห็นพญาดอนบอกบ่ทันแจ้ง
มี มีบักม่วง
โอ๊ย
บักม่วงสุก มีบักมะละกอพร้อมจ้า
ไปเงี้ยไปดอนก่อนเลยว่าซั่นมัดก่อนเฮา
มีโมจะเอาหอม
ผักปลอดสารผ่านอนามัย
หนึ่ง หนึ่ง
โอ้ความเหนื่อยเยอะมันลอนลี
มาทางไหนก็มาลูกเจ้าบ่
สองสาม
มาทางไหนก็มาลูก
สาม
อหย่างนี้ในการ
เต็ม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 เลยเขาว่ามันเสียงรถเสียง
โอ้ยมาส่งข้าวเกรียบ
สามแล้วก็
เครื่องในไก่ตัวนี้
เลยพี่น้องว้าว พญาดอน
สี่เบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มมาเนาะจ้าเนาะมาซื้อของ
เครื่องในไก่จักบาท
ยี่สิบ
ค่ะ
วอมกินมาเหมือนดอกได้หมอนึง
แล้วก็ กะหล่ำ กะหล่ำสองหัว
ครับครับเดี๋ยวจานนี่ครับ
จ้า เบิ่งมีอุ้ยผักชีลาวสวยสวยจ้า มีผักชีจีนพร้อม
งามโพด
เบิ่งกำห้าบาทนี่กำบักเอฟเลยจ้า ห้าบาท ห้าบาท
โอ้กับปูตอนนี้พี่น้องกับปูถุงละบาทเลย
สงหาสิบ
โอ้มีหลายอย่างมากเลยจ้ะรถพุ่มพวงนี่ล่ะชีวิต
กับกระปูกับมีกับปูกับมีเด้อ
มีฮอดปูจ้าใส่ละปูใส่เบิ่ง
ปูถุงหาสิบบาท
โอ้
ห้าสิบบาทก็พอซื้อ
คนยากเด้อ
เพราะว่าไปกวนมันเมื่อย
ปู
มันมีหูกับใครตัวมันมีขวยกับใครตัว
<laughs> อันนี้ปูบ้านจ้า ปูบ้าน
มันมีอัน กระปูไข่ก้นกับใครตัว มันมี
ถุงห้าสิบบาทจ้าปูบ้าน
เอาคนซ้ำนะโอ้ยแม่มันบ่มี
ปูหน้าเฮาเนี่ยจ้า
ไปยืนไทยบนไทยวิดีโอ
เออ ออกออก
<laughs>
อยู่เสียง
ผมไม่อยากออกหรอกบ้านในล่างนาอยู่นั่นละ
เบิ่งพุ่น ชาวบ้านเขาก็มาซื้อซื้อดีดีเด้อค่ะนี่นี่ไม่ฮอดบักพริกจ้าเฮ็ดขอนน้อยขอนใหญ่
ว่าท่านล้างหน้าก็ออกรถนี่ละมัน ขังดี
แล้วก็คะน้า
เอามาแกงอันนี้นี่หมูความขัน
ได้เบิดน้องผมขาด
ไม่
มีอ่ำ
เบิดเบิด
มีหยังจะเนี่ย
นี่เลย
หมู หมูแห้งพร้อมจ้า
โอ้เจ้าสิออกไปแล้วเนาะ
ออกไปยังสิมารอบสองอยู่
มีแอปเปิลกับมีแบบที่นี้
คอยอยู่คอยขอน้อง
แม่
คอยขอน้องบ่น้อยเด้นี่
เออบ่มันบ่ได้พอร้อยก็เท่าใดค่อย
นี่หอมหัวใหญ่บ่
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวอยู่สวนกับมัดบอกทั่ว
ตื้มกันมื้ออื่นเนาะ
เอาอันนั้นไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่นี่ นี่หยัง
แข็งเลย
คอยจะให้อยู่
เอาบักพริกแน่จ้าสองถุง
ครับครับครับ นะ
โอ้ยพ่อค้าก็สับสนแล้วลูกค้าเอื้อนหลาย
ค่ะเออเดี๋ยวละพ่อค้าขายเป็นหมู่แบบที่ละ
จ้าขายดีคักขายดีแน่เลย สุดยอดเลยพ่อค้าเรานี่
สรุป
ขายดีดีขนาดไปม่วนอย่างว่ามันอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเกลือก่อนเดี๋ยว ระวังนะรถ
เพื่อน้ำปลาบ่
ดึงอย่าดึงขวำเด้อ
เกลือมาแน่ไปเรื่อย
เดี๋ยวใจไว้เอาให้
เบิ่ง ท่านผู้ชมเริ่มมาแล้ว ลูกค้าซื้อหลาย พูสิบบาทเด้อ ของข่อย
รู้สิบเลยครับ
กางไว้นั่นเลย เดี๋ยวเราคิดกันทีหลังก็ได้ขายของก่อนก็ได้จ้า
ครับผม ห้าบาท
เพิ่นกำลังวุ่นวายเลยจ้า ลูกค้ามาอย่างหลายเลย กำลังเริ่มพากันซื้อของ
มีข้าวเขือบบ่เพิ่นถาม
เอา
นี่ขายของเกิบเลยว่าส่งของเกิบ
ใส่อยู่ไสข้าวเขือบเนี่ยเอาข้าวเขือบสองอัน
พี่พี่พี่ ครับครับ
อัน
ใส่
มื้อนี้มีเทศกาลจ้า ก็เลยวุ่นวายแหน่จักหน่อย
ใส่ไข่เทียดดิบๆก็ได้
ก็ใส่ข่อยไว้สั่นล่ะข่อยบ่ค้างดอก
จ้า คู่สิบบาท
อันเจเย็นค้างไปกัน
อืมย่างอ้อมรถเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ
เอาไปรีบๆไปเพิ่นเอาไปใส่อัน
อีสานบ้านเรา ซื้อของ
บักนาวมีบ่บักนาว เอาออกมา การบักนาวมีบ่
มีเยอะแยะเลยจ้ารถคันนี้
บกบกน้ำก็มีเด้อ
เพิ่นใส่มาบรรทุกมาโดย มาขายแท้ๆคักๆเลยจ้า
ขายแน่นี่บักนาวนี่
บกน้ำว่าสี่ร้อยห้าบาท
เออ เออสิไปอยู่ไปอยู่เอานี่ก่อน
เป็น รถตลาดเช้าเคลื่อนที่จ้า มาซื้อนำกัน
เอาเกือบมาให้เนี่ย
นี่ล่ะจ้า วิถีชีวิตอีสานบ้านเราเนาะค่ะเนาะ มีสโมอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะจ้า หมู่บ้านเล็กๆของตำบลหนึ่งเนาะจ้าเนาะหมู่บ้านที่แบบว่าบ่กี่หลังคาเรือน
ไปก่อนยังหลังมาเอาเงินมาเนี่ย
บ่เกือบจะผมเลยเนาะ สามสิบ หลายอยู่นะ
อืม
ปวดหลายอยู่เด้ล่ะ เอาไปเนี่ย
เบิ่ง
ร้อยหนึ่งพอดีเดี๋ยวนางไปเอาเงินกันนะนางไม่ได้เงินมา
หลายอย่างหลายแนวมากเลยจ้ะ อันนี้มีฮอด มีฮอดหมาก มีฮอดพลูจ้ะ
ร้อยหนึ่งพอดีแล้วของนาง
มีหมาก มีพลู โอ๊ย มีบักละมุดน้อยพร้อม มีบักแตงพร้อมจ้ะ โอ้ มีฮอดกล้วย มีกล้วยพร้อม
พันละยี่สิบ
ครับ
มีต่างๆนานาเนาะจ้ะเนาะ
บ้านอย่างเงี้ยพากันหากล้วยหม้อกระต้มโอ้ยได้ไป
วันนี้มันเหลียวมาก
บ้านลูกแสง
หมดเวลา
เออ ค่อยได้กล้วยกับกล้วยอันก็จะกล้วยอ่อนเขาเฮ็ดสุกนี่ล่ะ
กล้วยตั้งแต่มาเดี๋ยวตัดสองโอ้ย
โอ้ยมีสโมว่าสิเอาอั่น
โอ้รถมาล่ะไง มาเด้อรถก็ได้
ว่าสิเอาอั่น
กล้วยกะง้อมละคันว่าเสียไว้มือ
ผักคะน้าไหมจ้ะ ผักคะน้าอย่างงามเลย
เอาแม่เฮาอัน
เดี๋ยวท่ารถ ท่ารถ
เฮาเฮาเฮาซื้อเฮาซื้อเฮาซื้อไปให้อาหารเฮาแทบทุกมื้อ
บักอันนี้ย่างออกมา แม่น <laughs> ห่านกินดีคักเลยติ
โอ้ยเห็นหน้าเฮาห้องก็แตกตะผากะโลด
ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เอาผักอันนี้นะจ๊ะ สักกำหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
เอาเอาบักแตงให้จักอันนะ
มาสิบบาทได้เลย
ครับ
ถูก
มาวิ่งมาซื้อแต่ผักโอ้ปลอดสดเนาะจ้ะเนาะ
ถูกบ้านห้าบาท
โอ้ย มียายมองเอาผักนี่ออกให้ข่อยเนี่ย
แต่มันเหลือหน่อยแค่
ยางเอายางยางตัดยางก่อนเดี๋ยวตัดก่อนมึงจับยางก่อนมึงไง จับยางขึ้น ยางมันหัดติดกันตรงนี้เจ้าเด้อ
อืม
จวด
อ้อ
มีดเป็นแห่ง
งามจ้ะ
เอาข่อยนะ
ถ่าย เดี๋ยวของหนูไล่สุดท้ายหมู่ก็ได้
ผมขอช้อนจังหวัด
อันมันมื้อนี้สามสิบมื้อวานห้า
อืมจ้ะ
ต้นหกสิบห้า
เบิ่งปันเบิ่งชมบรรยากาศไปกับมีสโมนะจ้ะเบิ่งไปเรื่อยๆ
ว่าสิหากล้วยอ่ะงอกต้มก็บ่มีขาย บ้านที่เมงก็บ่มีจักร้าน
บาทละบาทนี้จ้ะ
โอ้ยมันอยู่ไกลเนาะ
ไอ้ ต้องมีนี่
อย่างนี้นะ
อันนี้ปาท่องโก๋จ้ะ
เปล่าข้านนท์ก็มีแต่บ้านผู้เดียวนนท์ที่เฮาอ่ะ
ปาท่องโก๋น้อย
ไปมีแต่บ้านทำบากผู้เดียวมันหลายซั่นเนาะ
ห้าหกเจ็ด
มีแง่มองมีแง่มองเอามีดมาสับนี่ข่อยแหน่จักหน่อย
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดร้อยสิบบาท
อีหยังละเฮียหมา
มีแง่มองอย่าพึ่ง
มีดอ๋อ
ใช้มีด อ๋อมาส่งมานวด
สับเลย
เอามาเลยติ
อืม
คนยังเลี้ยงมากมากด้วย
มีรถข่อยบ่ มีมีมาพี่เด้อ
อืม
เอามายาม
ครับคนคน
เนี่ยจ้ะซื้อ
ใดเรามาเอาตั้งแต่อันนี้ล่ะ
น้องคนน้อยดอกทั้งบนอีกว่าทางที่จม
ซื้อปาท่องโก๋ใส่มีดตัดเลยจ้ะ
คนบ่ว่าง
ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อค้าให้เพิ่นให้ใส่มีดตัด
นั่นน่ะ
เดี๋ยวของของนวล
ครับผม
เอาน้ำก้นก็ได้ เคลียร์น้ำก้นก็ได้ ของเจ้าขายของเจ้าก่อน
นับเอาเขาไม่ทัน
ครับครับครับ
โอเคจ้ะ
ได้นับด้วยนั่น
เออผมต้น
ซื้อหลายๆแต่ละมื้อ
แต่ว่ายังจะเฮาอ่อนแค่อีปอยหน่อยๆเฮาก็ยังเบิด
มีสโมซื้อบ่ต่ำกว่าสองร้อยจ้ะต่อมื้อ
ต้องเอาเกือบที่อันนะครับ
เพราะว่าแม่มีสโมนี่ขายของ ผักเพิ่นเอามาขายจั่งซี้มันถูกเนาะจ้าเนาะ ถูกกว่าท้องตลาด แม่มีสโมก็เลยหันมาซื้อผักแบบนี้ไปดีกว่าจ้ะ
ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่คณะกำละห้าบาทว่า
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นขายหัวละสิบบาทจั่งซี้นะ
กำหาบาท อันละสี่
มันเพิ่นขายถูกนะจ้ะ พ่อใหญ่ก้านเลาชื่อพ่อใหญ่ก้านจ้ะ
พูดพูดไว้แน่ เดี๋ยวตนอยู่ด้วยรูดอยู่
พ่อใหญ่ก้านรถพ่วงจ้ะ
เออเงินเงิน
พริกเลานี่สิบบาทนี่ได้บักอย่างหลายเนาะจ้ะ
ร้อยบาท
เห็นบ่ที่ในตลาดเขาบอกว่าพริกแพงๆนี่เพิ่นขายบ่เอากำไรเยอะแยะเนาะค่ะ เพิ่นเอากำไรน้อยเดียว แต่ว่าถูกใจประชาชนเนาะจ้ะเนาะ
ฮะ โอ้ยแม่มึงมันมาถือน้ำเพิ่นแม่
ให้เพิ่นไล่เลย
อืมอันนี้สิบนะ
สิบ
สิบแล้วก็ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
ครับผม ยี่สิบแล้วก็ อันนี้จะอันสองอันเจ็ด
อืม
ยี่สิบกับสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบครับผม
หกสิบ
นี่ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบวันนี้นะสิบถึงหก
เก้าเก้าสิบ
เจ็ดสิบแล้วแปดสิบเก้าสิบครับผม
เก้าสิบ
เก้าสิบแล้วก็
ยัง
เก้าสิบบาทละจ้ะ
เก้าสิบแล้วก็
เบิ่งจ้ะเก้าสิบบาท
ร้อยร้อยยี่สิบบาทครับผม
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ โอเค
เอา
ของมีสโมเป็นจำนวนร้อยยี่สิบบาทจ้ามื้อนี้
ส่งมา ฮะ นี่จริงหมูบอก
เหรอ ที่หมูบ่มีเขาบ่มาวันอาทิตย์
ที่
มีสโมกะสิ
สาม
จ่ายเงินเนาะจ้าเนาะ จำนวนร้อยยี่สิบบาท
สี่
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ห้า
ของที่สำคัญ
หก
ทั้งหมดนี่ร้อยยี่สิบบาทจ้า ถูกมากๆเลยจ้า ลองเด้อจ้าเด้อ มาชมกับมิสโมเด้อ
คนเขาน้องมาน้อยแล้วพี่น้องมาหลอกของอยู่ดอก
โอเคค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์
ไปกลับมาอีกเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ฮู้
ให้ช่องยาซุยมิสโมด้วยนะคะ
ไปไปบ่ทัน
เอ้าบ่เอาอีกเงิน
นี่มิสโมสิกลับบ้านแล้วค่ะ ได้ของจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
หกสิบห้าบาท